เมื่อพูดถึงธรรมนัสย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้
ปีนี้ค่ะ
วันนั้น ผู้กองธรรมนัสของคุณแมวสาว
ค่ะ
เคยพูดไว้อย่างไร
เอาสั้นๆละกันบางประโยคละกันที่ฮือฮาพอสมควรนะ
ครับ
อย่าทำกันเกินไปจนผมหมดความอดทน
นั่นแน่
ถ้าผมสวนกลับ ท่านจะเดือดร้อน
อย่าทำกันเกินไป จนผมหมดความอดทน ถ้าผมสวนกลับ ท่านจะเดือดร้อน
อุ้ยไม่ธรรมดา
ผมในที่นี้ก็คือธรรมนัสท่านหมายถึงใครไม่แน่ใจ
เออใครเป็นคู่กรณี
คนละบริบท
อืม
บริบทมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับบริบท กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันคนละห้วงเวลา
อืม
มันคนละบริบท แต่ <laughs> อารมณ์เดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่อารมณ์เดียวกัน
แต่จริงๆวันนั้นมีคำแรงๆหลายๆคำด้วย
แค่นี้ก็แย่
อืม อืมอันนี้ก็แย่แล้วอืม
จาก ข้าพเจ้ายื่นข้อเสนอที่ท่านปฏิเสธไม่ได้
อืม
มาถึงอย่าทำกันเกินไป
จนผมหมดความอดทน
จนผมหมดความอดทนโอเค
อืม
เชื่อมกันได้หรือเปล่าคนละบริบทอย่าไปเชื่อมเชื่อมแล้วเดี๋ยวหมาแก่เดือดร้อน
ค่ะ
นะครับ
รับทราบกันตามนี้
เอาเป็นสีสันเอาเป็น color ประจำวันก็แล้วกัน
แต่ใครจะไปต่อจิ๊กซอว์อะไรก็ไม่รู้นะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะก็จะไปต่อกันเอง
อย่ายุ่งกับผมนะ และก็ไม่เกี่ยวกับผมด้วยนะ
เออ
ผมไม่ได้เสี้ยมนะ
อืม
ผมเพียงแค่บอกว่าแก๊งลูกเทพ ภูมิใจไทย เขา หยิกๆหยอกๆผู้กองอย่างไร ขณะเดียวกันผมก็แค่เท้าความให้ฟังว่าครั้งหนึ่งผู้กองเขาเคย ประกาศคำอะไรไว้ก็แค่นั้นเอง
คำโตๆคำโตๆใช่อืม
นะจบ